ของเขาน่าสงสาร เขาเป็นเขยคนโต เขาเป็นเขยคนโต ที่พยายามทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ อยากจะให้ เขยคนรองหรือญาติยอมรับ เขาก็พยายามทำทุกอย่างนะครับ พยายามทำทุกอย่าง แต่ว่ามันซวยจริงๆ ชีวิตเขา ไม่น่าไปเจอคนที่แย่ขนาดนี้ แป๊บนึงนะ มันเป็นเรื่อง เวรกรรม ถ้าผมเป็นเขาผมก็ต้องมานั่งคิดว่ากูทำเวรทำกรรมหาอะไร <laughs> กูมันอะไรกันนักกันหนา เหมือนที่ผมเจอนี่แหละเหมือนในสิ่งที่ผมเจอเนี่ย เหมือนในสิ่งที่ผมเจอเหมือนในสิ่งที่ครอบครัวผมเจอเนี่ยวัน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 มีแต่อียานเอามาจิกกันมาด่ามาจิกมาด่าถามว่าเรารู้สึกอะไรไหมรู้สึกแหละ รู้สึกแต่ว่าเราก็แค่มองว่ามันเป็นคนบ้า แล้วก็ปล่อยมันไป เราก็มองว่ามันเป็นคนบ้าถามว่าตายายรู้เรื่องไหมตายายเขาคงไม่สนใจหรอกครับ ตายายเขาคงไม่ได้สนใจเพราะว่า มันเหมือนกับไปนั่งเถียงกับคนบ้านั่นแหละแต่ปัญหาก็คือว่าใครที่ไปคบกับมัน ใครที่ไปคบกับมันผมว่า วันใดวันหนึ่งถ้าคุณ <coughs> ยังออกจากอียานไม่ได้ชีวิตก็มีแต่พังเละ วันนี้อาจจะมีความสุขนะ วันนี้อาจจะมีความสุข แต่คุณลองมองดูนะอนาคตต่อไปนะ มันไม่ใช่อย่างที่ มันต้องมีวันใดวันหนึ่งที่มันแย่ คุณสังเกตดูสิอียานไปเชียร์ใครอียานไปเชียร์ใครคนนั้นมีปัญหาทีนะ เห็นไหมทนายตั้มนะ ป่านนี้ยังไม่ออกจากคุกเลยนะ ทั้ง คุณลองคิดดูสิ ทั้งลูกทั้งเมียทั้งลูกทั้งเมียนะ ติดคุก คุณลองคิดดูสิว่าลูกจะรู้สึกยังไง ไปโรงเรียน แล้วไม่ใช่ไปธรรมดานะเป็นคนดังดังระดับประเทศจริงๆนะ เป็นทนายดังระดับประเทศแล้วกินหรูอยู่โอ้ยคนละเรื่องกับพ่อเพจเลยแม่นี่กินหรูอยู่แพง มีรถคันละเป็นล้านขี่บ้านใหญ่โตมโหรี คดีฉ้อโกงเป็นร้อยล้านเนี่ยคิดดูสิ ทำไปได้ยังไง แล้วคุณลองคิดดูนะครับ ถามว่าโอกาสที่จะได้ออกมา โอกาสที่จะออกมาเนี่ยมันยากนะเพราะมันมีการหลบหนีด้วยไง มันมีการขี่รถหลบหนีอย่างชัดเจน นั่นแหละ <coughs> ทีนี้เวลาไปโรงเรียน ลูกของเขาจะยังไง ลูกของเขาจะยังไงลูกของเขาจะรู้สึกยังไง คนจะถามไหมล่ะ สิ่งที่อียานออกมาเยาะเย้ยถากถาง สิ่งที่อียานออกมาเยาะเย้ยถากถาง ป้าแตนน่ะมันเป็นการที่จะมันเป็นการเหมือนหลอกด่าเหมือนหลอกด่าทนายไปในตัวนะ จริง คุณลองคิดดูสิ อย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆป้าแตนก็ยังมีเวลาดูแลลูกทั้งสองคน แต่ทนายตั้มนะ ติดคุกทั้งผัวทั้งเมียนะโอกาสที่จะมาเยี่ยมผัวไม่มีเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ในคุก ต่างคนต่างอยู่ในคุกไม่มีโอกาสมันยากนะครับโทษมันโอ้โหฉ้อโกงอ่ะ มันมีเยอะแยะมากมายที่ผมเชื่อว่าที่มันยังไม่ได้มีการเปิดเผย คุณลองคิดดูสิ ยังไม่ได้ต่อสู้คดีก็ติดคุกเป็นปีแล้ว โทษมันหนักแค่ไหนล่ะ โทษมันหนักแค่ไหน <coughs> มันเป็นอย่างนั้น ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ย อียานเนี่ยนะผมเชื่อว่าครอบครัว มีปัญหา ครอบครัวมีปัญหา ครอบครัว วงตระกูลเขามีปัญหา ครอบครัววงตระกูลเขามีปัญหา แล้วชีวิตของอียานก็มีปัญหาด้วยนะ อ๋อขอบคุณครับผม ชงกาแฟก็กินน้ำอุ่นก็จะเดี๋ยวก็หาย อ๋อ คนเขาจะมองว่าผมไม่ทำอะไรนะแต่ว่า พอคนเขาเห็นชีวิตที่ไม่มีดราม่าอะไรเขาจะเห็นว่า คนที่อยู่กับพ่อกับแม่ตลอดมันคือผมนี่แหละ มันเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ใช่การสร้างภาพมันเป็นเรื่องปกติที่ คุณจะเห็นได้เลยว่าชีวิตผมนี่จะอยู่ที่นาก็อยู่ที่บ้านก็อยู่กับตากับยาย แต่วิ่งวนอยู่นี่ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ซื้อกับข้าวมาอะไรให้กินเงิน มีเอาเงินใส่มือให้ อยากจะใช้อะไร ไม่ได้ให้เยอะหรอก ตามที่ผมมี100 200ซื้อกิน มีกับข้าวอะไรมาตอนเช้าเอาฝากไว้ ดูแลในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องเอามาโชว์ ดูแลผมจ่ายค่าเน็ตให้ จ่ายค่าเน็ตมือถือให้แกได้มีความสุข เดือนละ400จ่ายค่าเน็ตบ้านให้เดือนละ500ตาเนี่ยแกจะไม่ใช้เน็ตมือถือแกจะตกเย็นมาแก จะเล่นเน็ตอยู่ในบ้าน เฉพาะก่อนนอน อันนี้ก็ดูแลให้ เรื่องกับข้าวอันนี้ก็จัดการให้คือจัดการคือผมไม่ได้ทำนะ คือทำแล้วมันกินไม่ได้ไง ก็ให้ตังค์ ให้ตังค์ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ก็ ไฟบ้านผมจะมีสองไฟบ้านกับไฟโรงสี ก็จัดการให้นะ บางเดือนก็1,000บางเดือนก็500 300ผมก็รับผิดชอบตรงนี้ไป เจ็บไข้ได้ป่วยก็ผมก็ดูแลไป มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดก่อนที่จะมีเรื่องก่อนที่จะมีปัญหากันด้วยซ้ำผมก็เป็นอย่างนี้มาตลอด มันเป็นอย่างนั้นครับ ส่วนเรื่อง อย่างอื่นเสื้อผ้าเหรอ เสื้อผ้าส่วนมากก็มันมีเครื่องซักผ้าครับ มันมีเครื่องซักผ้าก็เอาใส่เครื่องซักผ้าก็ ยายก็จะบอกว่า ทุกคนนั่นแหละถ้าอยู่บ้านก็จะอยู่แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนหลานๆมาอยู่บ้าน ก็จะเอาลงไว้ตรงนั้นนะครับเอาลงไว้ที่เครื่องซักผ้าแล้วก็แค่ปั่น แค่ปั่นแล้วก็ เอาไปตากยายเขาก็เต็มใจที่จะทำเขาก็ไปทำอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นไปเลี้ยงวัวไปนั่นไปนี่เดี๋ยวเรื่องงานบ้านเนี่ย งานบ้านเดี๋ยวยายจัดการเองนะครับถามว่าผมทำได้ไหมผมก็ทำได้นะผมมาที่นาผมก็ซักเองนะ ถ้าผมขี้เกียจเข้าไปบ้านก็ผมก็ มีผงซักผ้าก็ซักมันเป็นปกติอยู่แล้ว ถามว่าโอ๊ยผมไม่เคยทำเหรอทำ บวชมา14ปี บวชมา14ปีคุณจะไปให้เจ้าอาวาสซักผ้าให้หรือไม่ผมก็ทำเอง ซักเสื้อผ้าซักจีวรซักอะไรเนี่ยก็ทำกวาดศาลาวัดเนี่ยมัน10 กว่าปีนะครับ เช็ดบาตรเช็ดอะไรมันเป็นปกติอยู่แล้วแต่พอสึกออกมา ตายายเขาอยากทำให้ผมก็ไม่ว่าอะไร ถ้าเขาไม่ทำผมก็ทำเขาบอกไม่เป็นไรไปทำอย่างอื่นแต่พ่อแม่ทำให้ มันก็เป็น มันก็ไม่ได้บังคับเขา อย่าง เมื่อวานนี้ทำรถไถ เขาก็บอกว่าไม่ต้องทำเดี๋ยวพ่อทำเอง พ่อทำเองก็ให้เขาทำไปปกติเขารู้อยู่แล้วว่าทำไม่เป็น อย่างมากเขาตาเนี่ยเขาทำคนเดียวแป๊บเสร็จแล้วนะเมื่อวานในวันเดียวเสร็จ ไม่ยากอะไรแกบอกเงี้ยขอแค่พาไปซื้อของ พาไปซื้อไม้พาไปซื้อน็อตอะไรให้แกแกทำเอง ถ้านอกเหนือจากนั้นก็คือว่ามันเหนือบ่ากว่าแรงแกก็จะบอกว่ามาช่วยหน่อย ถ้าไปซ่อมลงสีเนี่ยโอเคไปซ่อมด้วยกันเพราะว่ามันต้องได้ยก มันก็เป็นอย่างนั้น รายได้ในครอบครัวมันก็ ถือว่าพออยู่ได้ ขายลำก็ได้กระสอบละ100เดี๋ยวนี้มีคนเลี้ยงหมูยิ่งสบาย ผมก็จะได้เลิกเลี้ยงหมูนะอาจจะเหลือแค่2ตัว3ตัวยายบอกว่าให้เลี้ยงไว้หน่อยเพราะว่ามันมีคนมาซื้อลำแล้วก็ต้องเลิกเลี้ยงเพราะว่าเราขายลำได้เงินดีกว่าได้เงินทุกวันได้เงินทุกวัน เขามาซื้อ10กระสอบก็ได้ละ1,000สีข้าวนี่วัน2วันได้แล้วเงิน1,000ชีวิตผมก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็พยายามทำให้ มันเป็นธุรกิจ ครอบครัว พอเริ่มทำให้เป็นกิจลักษณะเนี่ย มันก็เลยเริ่มมีปัญหาเริ่มมีปัญหาเริ่มมีความอิจฉาริษยาอะไรกันนั่นแหละครับเหมือนที่พ่อพระเอกเขาเล่านิทานนั่นแหละ เหมือนที่พ่อพระเอกเขาเล่านิทานเป๊ะเลย ครับอันนั้นแหละ คือมันเป็นปัญหาของครอบครัว มันเป็นปัญหาของครอบครัวที่ มันเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ ที่มันเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ว่าคนอยู่ในครอบครัวคิดอะไรกัน คือมีความอิจฉาริษยานะคนอยู่ในครอบครัวเขาไม่รู้แม้แต่ตัวของผมเอง ก็ไม่รู้นะว่า พอเราสึกออกมาแล้วเนี่ย พอเราสึกออกมาเรามาอยู่อย่างเงี้ยมันจะมีคนไม่ชอบเรา จะมีคนชอบเราไม่ชอบเราผมไม่รู้ ไม่ได้ซึมซับตรงนั้นครับไม่ได้ซึมซับตรงนั้นว่า เราทำตรงนั้นตรงนี้แล้วจะมีคนอิจฉาแต่เราแค่อยากทำให้มันเต็มที่ที่เราได้เรียนมา มันกลายเป็นมีปัญหา มันกลายเป็นมีปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าเราประสบความสำเร็จไหมถามตัวเองประสบความสำเร็จนะ ถ้ายังทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ก็ทำงานที่เดิมอยู่ที่ศาลายานครปฐมเหมือนเดิม หรือไม่งั้นก็ถ้าไม่อยากอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ก็ไปเป็น อาจารย์สอนอยู่ที่ขอนแก่นเหมือนเดิมไม่เป็นอาจารย์ก็เป็นเจ้าหน้าที่ รับผิดชอบไอ้ ดูแลอยู่มหาลัยเหมือนเดิมก็ได้เงินเดือนอยู่นะ แต่ว่า มันไม่ใช่ตัวเอง มันไม่ใช่ชีวิตผม คือมันตื่นเช้ามาไปทำงานตัวเย็นมากลับมาอยู่ในห้องคือมันอยู่ในห้องอ่ะมันเซ็ง <laughs> มันเซ็ง มันก็เลยมันไม่ใช่ชีวิตเราผมก็เลยว่ามาอยู่ที่บ้านดีกว่ามันจะได้ไม่เหนื่อย มันเป็นอย่างนั้น ถามว่าเราประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จถึงไม่มากแต่ว่ามันคือความประสบคือเราประสบความสำเร็จตรงนั้น แค่ตอนเนี้ยมันเทคโนโลยีมันไปเร็วจนเราตามไม่ทันแล้วก็พอ นะแล้วก็พอผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมนั่งฟังอียานอยู่พอสมควรอยู่นะเท่าที่ ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาเนี่ยผมมองว่าชีวิตของผู้หญิงคนเนี้ย เขาไม่มีความสุขเลยนะ ผมจะบอกให้ชีวิตไม่มีความสุข ตั้งแต่เขา เกิดมาด้วยซ้ำผมมองว่าตั้งแต่เขาเกิดมา จริงๆนะ ตั้งแต่ผู้หญิงคนนี้เกิดมาผมมองว่าเขาไม่มีความสุขหรอกพ่อแม่ ไม่ ผมเชื่อว่าพ่อแม่มีปัญหากัน พ่อแม่เขามีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งแล้วลูกชายคนโตหรือเปล่าก็เป็นออย คือเป็นบ้านั่นแหละ คือได้ลูกมาเนี่ยออกลูกมาก็เป็นบ้าไงคลอดลูกมา ลูกชายเขาเป็นบ้าคุณลองคิดดูสิว่าเชื้อบ้ามันมีไหมมันก็ต้องมีแหละเชื้อบ้ามันมี ความไม่สมประกอบอะความไม่สมประกอบมันมี นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอียาเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะทำหมัน ถ้าคนมีอาการอย่างเงี้ยเขาให้ทำหมันนะ เพราะอะไรรู้ไหมคือมันถ้ามีลูก เนี่ย ถ้ามีลูกมันจะเป็นการทำร้ายเด็กเพราะว่าออกมาลูกออกมาก็เป็นบ้าไง เป็นอมันถ้าจริงๆแล้วเขาน่าจะให้ทำหมัน นั่นแหละครับคนที่สุขภาพจิตไม่ดีเนี่ย สุขภาพจิตไม่ดีเนี่ยคุณสังเกตดูนะการพูด เรื่องผู้หญิงเนี่ยเรื่องผู้หญิงเรื่องผู้ชายเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยเขาจะพูดได้โดยที่ไม่อายปากและเป็นเรื่องตลก อันนี้คือคนที่ผิดปกติทางสมองทางกรรมพันธุ์ด้วยซ้ำ